ครับสวัสดีครับ สินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้ก็มีสินค้าเข้ามาใหม่ นะครับผม สิ้นสุดการรอคอยไปเลยนะครับผมเป็นคัน ELEKTRRA นะครับผม ELEKTRRA INSHORE STAR *PLUS นะครับผมตัวนี้ นะผมเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับผมตัวนี้นะฮะรุ่นแรกรุ่น 2 หมดเกลี้ยงภายในเวลาแป๊บเดียวเลยนะครับผม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่นะครับผมตัวนี้เป็นการเสริมแรงของลาย X Cross เข้าไปอีก1ชั้นนะครับผม นะครับเสริมแรงเข้าไปอีกนะครับเพิ่มความเหนียวนะครับผมเพิ่มความเหนียวเข้าไปอีก1ชั้น นะครับผม ตัวนี้นะครับผมตัวนี้ จากเคยทำสถิตินะครับผมชุดที่แล้วขายวันเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะครับผมนะฮะตัวสปิน9ฟุตนะครับผมจำได้เลยนะครับผม ขายวันเดียวหมดเกลี้ยงเลยครับผม ตัวนี้เลยเข้ามาใหม่ นะฮะเป็นการรอคอยของชุดใหม่เลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะตัวนี้เป็น Inshore Star Plus นะครับผมนะฮะ ก็ ด้วยความเหนียวของเขานะฮะ อะไรท่อนปลายยังไม่มีใครเคยถามเลยนะครับผมขายมา ก็คือไม่เคยหัก นะฮะ โดยเวทที่สูงนะครับผมเวทของเขานะครับผม ก็คือ60น้ำหนักเหยื่อนะ60ถึง180 กรัมนะครับผมค่อนข้างสูงมากเลยนะครับผมน้ำหนักเหยื่อ นะครับผม ขนาดสายที่แนะนำคือ 25-45 ปอนด์เลยนะครับผม สูงมากเลยนะครับผมตัวนี้ นะฮะ ไกด์นะครับผมเป็นอลูมิเนียมนะครับผมอลูมิเนียมระบายความร้อนได้ดีมากเลยนะครับอลูมิเนียมออกไซด์นะครับผม นะฮะใส่สาย PE ได้อยู่แล้วครับผมสบายพวกนี้ นะฮะ ใส่สาย N ก็ทำให้มันลื่นสุดๆไปเลยนะครับผมนะฮะวงไกด์ข้างในนะฮะ ไม่ต้องกลัวเลยนะไม่ต้องกลัวบาดเลยนะครับผม นะฮะ ด้ามก๊อกแน่นอนเคลือบแล้วนะครับผม ไม่ต้องเปลืองเลยนะครับผม นะจุดเด่นอีกจุดนึงก็นะฮะตัวนี้นะครับผมเป็นแหวนรองนะฮะ ELEKTRA นะฮะสวยงามครับตัวนี้ นะฮะรีซิตนะฮะรีซิตก็ตีตา ELEKTRA เลยนะครับผม นะฮะ แบรนด์ดังนะครับแบรนด์ดังนะครับตัวนี้นะครับ ด้ามก๊อกเคลือบแล้วทางเส้นนะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมใสเนียนกิฟ นะฮะตูดนะครับผมสวยไหมครับผม นะฮะ ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับผม นะฮะ เอกคอทั้งคันนะอันนี้นี่ท่อนปลายนะครับผม ค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับผม พร้อมด้วยความเหนียว นะฮะท่อนปลายไม่เคยขายนะครับผม ครั้งเดียวจบเลยนะครับผม นะฮะ ก็ป้ายนะฮะ ELEKTRA Japan Tackle เลยนะครับผม นะฮะป้ายกับป้ายใหม่ นะฮะ High Performance Graphite Blank นะครับอลูมิเนียมออกไซด์ Guide Stainless Hook Release นะครับผม Hook Keeper นะครับผม แปลไม่ออก <laughs> แต่ก็คืออุปกรณ์ตกปลาที่ดี นะครับผมรวมบรรจุอยู่ในตัวนี้ ELEKTRA นี่เลยนะครับผมนะฮะอีกจุดหนึ่งนะครับผมซองแดงนะครับผม สองชุดนี้ออกแบบมาค่อนข้างสวยงามมากเลยนะครับผม นะฮะ ตัวนี้จะนิ่มมากเลยนะครับผมกันกระแทกอย่างดีเลยนะครับผม ซองที่เขาออกแบบมาให้นะครับผม นะฮะ แถมกันไปเลยนะครับผมนะฮะตัวนี้ นะฮะ ชุดนี้ก็จะมี ที่เข้ามานะครับผมก็จะมีสปิน8แต่ผมไม่ได้ของนะฮะเพราะว่ามันมีแค่รู้สึกจะมีแค่20คันนะฮะอาจจะมีเบส8นะฮะที่ได้ของมาสปิน9นะฮะสปิน9ก็เดี๋ยวจะส่งตามมาอีกครับหมดไปแล้วนะฮะก็จะมาอีกประมาณสักอาทิตย์นึงนะครับผม แล้วก็เบส9นะครับผมที่มานะครับ แล้วก็จะมีมาเป็นสปิน10เบส10นะครับผม นะครับผม ตอนนี้ราคานะครับราคาจำหน่ายนะครับ8ฟุตนะ8ฟุตอยู่ที่ 1,450 บาท นะครับผม9ฟุต 1,500 บาท นะครับผม และ10ฟุต 1,550 บาท นะครับผม มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับผมโทรมาสั่งได้เลยนะครับผม เฟซก็พานิชพันฟิชชิ่งกำแพงเพชร นะฮะหรือเบอร์โทรก็ 0881 ตอง 6 100นะฮะส่งได้ทุกวันนะครับผมตอนนี้ ไปรษณีย์รู้จักกันดีครับผมส่งทุกวันเลยนะครับผมสินค้าตอนนี้นะครับผม ยิ่งต้นเดือนอย่างนี้นะครับแพ็คกันทิ้งก็ประมาณครึ่งวันแล้วนะครับผม แต่ก็พยายามเคลียร์วันต่อวันเลยนะครับผมไม่ต้องกลัว ของผมส่งผมไม่เคยค้างสต็อกนะครับผม ส่งได้ตลอดนะครับผมไม่ต้องกลัวค้าง นะฮะ ช้าไวอยู่ที่ขนส่งแล้วครับผมแต่ที่ร้านจัดส่งได้เลยนะครับผม นะครับอย่าลืมนะครับผม เฟซพานิชพันฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับ ก็จะบอกอีกทีนึงนะครับผม8ฟุต bait spin นะฮะแต่จะมีแต่ bait นะครับผม อยู่ที่8ฟุตนะฮะ 1,450 บาท9ฟุต 1,500 นะครับผมทั้ง bait ทั้ง spin นะครับผม10ฟุต 1,550 บาท ทั้ง bait ทั้ง spin เลยนะครับผม นะฮะค่าจัดส่งก็150 บาทนะครับผมแบบโอนนะครับผมเก็บเงินปลายทางก็180 บาทบวกไปเลยนะครับผม นะฮะจัดส่งแบบไปรษณีย์ EMS นะครับผมด่วนจีนะครับผม ฐานข้อมูลของเขาเยอะแน่นอยู่แล้วครับผมไปรษณีย์นะครับผม นะฮะฐานเขาอยู่ได้ทุกจังหวัดเขาทำมาก่อนยังไงก็ขนส่งได้ไวอยู่แล้วครับผม นะสินค้าจากร้านพานิชพันธ์ฟิชชิ่งกำแพงเพชรนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะส่งได้กี่คันเลยนะครับผมนะฮะเพราะของมันเพิ่งมาวันนี้เองก็รีบทำเลยนะครับผม นะฮะ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ